การพิพากษาของพระเจ้าใกล้จะมาถึงแล้ว พระเยซูคริสต์ใกล้จะเสด็จมาแล้ว พี่เหตุการณ์รอบๆรอบๆเหมือนหญิงที่ใกล้จะคลอดลูก เจ็บท้องมาแล้วก็หาย เจ็บท้องมาแล้วก็หาย ตอนนั้นก็เจ็บท้องมาครั้งหนึ่งตอนที่โควิดค่ะ หลังจากโควิดก็เหตุการณ์ประเทศยูเครนสงครามยืดเยื้อมาถึงทุกวันนี้ วันนี้ณเวลานี้ก็สงครามที่อิสราเอล พี่น้องสังเกตรอบๆรอบๆเหตุการณ์เนี่ยใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาทุกขณะ เรียกว่าวันพิพากษาโลกใกล้จะมาถึงนะ ในพระคัมภีร์ได้กล่าวว่าในสมัยของโนอาห์เป็นอย่างไร วันที่พระบุตรจะเสด็จมาก็เป็นอย่างนั้นค่ะ มัทธิวบทที่ 24 ข้อ 37 ถึงข้อ 39 กล่าวว่าในสมัยของโนอาห์เป็นอย่างไร เมื่อบุตรมนุษย์มาก็เป็นอย่างนั้น เพราะในวันเวลาก่อนน้ำท่วมโลก ผู้คนกินดื่ม แต่งงานและยกให้เป็นสามีภรรยากัน จนถึงวันที่โนอาห์เข้าในเรือข้อ 39 บอกว่าพวกเขาไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น จนน้ำท่วมกวาดล้างไปหมด เมื่อบุตรมนุษย์มาก็จะเป็นเช่นนั้นแหละ ทุกวันนี้เป็นอย่างนั้นเลยนะ บุตรมนุษย์ก็คือพระเยซูค่ะ ใกล้จะเสด็จมาแล้วนะ ตรงนี้พี่น้องคะ ให้ระแวดระวังมากๆ เราต้องตื่นตัวเราอยู่เสมอ น้องเฟสอ่านปฐมกาลค่ะ บทที่ 6 ข้อ 11 ถึงข้อ 12 ค่ะ
ในขณะนั้นโลกเสื่อมทรามในสายพระเนตรของพระเจ้า และเต็มไปด้วยความโหดร้ายทารุณ พระเจ้าทรงเห็นว่าโลกเสื่อมทรามมาก เพราะสิ่งมีชีวิตทั้งปวงล้วนดำเนินชีวิตอย่างเสื่อมทราม เอเมนค่ะ
พระเจ้าบอกให้ดูในสมัยโนอาห์ที่พระเจ้าให้น้ำท่วมโลกคนเสื่อมทรามคนไม่ดีชั่วว่างั้นชั่วสารพัดชั่วนะ ในยุคของเราก็เป็นเหมือนกันสารพัดพ่อฆ่าลูกแม่ฆ่าลูกฆ่ากันแบบเด็ก ใช่ไหมเอาเด็กฆ่ากันเด็กเอาน้ำกดกันทุกอย่างอะไรที่ว่าชั่วเกิดขึ้นมาหมดตอนนี้ และจิตใจของมนุษย์นี่จะเยือกเย็น ความรักเยือกเย็น เหตุการณ์มันเกิดขึ้น พระเจ้าบอกว่าให้ดูรอบๆสงครามตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยจะเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นจริงๆ พี่น้องระแวดระวังเตรียมตัว เตรียมตัวเราให้พร้อมเสมอว่าวันนั้นใกล้จะมาแล้วอยู่ตรงหน้าบ้านเรานี่เอง ในพระคัมภีร์กล่าวไว้นั้น โอเคปฐมกาลบทที่ 6 ข้อ 6 องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงเสียพระทัยยิ่งนักที่ได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาในโลก และพระองค์ทรงปวดร้าวพระทัยนัก ข้อ 7 บอกว่า ดังนั้นองค์ผู้เป็นเจ้าจึงตรัสว่าเราจะกวาดล้างมนุษยชาตินี้ที่เราได้สร้างขึ้นมา จากแผ่นดินทั้งมนุษย์และทั้งสัตว์ สัตว์ที่เลื้อยคลานและนกในอากาศ เพราะเราเสียใจที่ได้สร้างพวกนี้ขึ้นมา พระองค์ทำลายแล้ว และพระองค์จะมาอีกพี่น้องค่ะ รอบนี้ไม่น้ำท่วมโลกละ รอบนี้โอ้โห พระองค์ใช้ไฟละค่ะ ไปดูในพระธรรมวิวรณ์ ถ้วยพระพิโรธตั้งเจ็ดขัน แต่ว่าผู้เชื่อในพระเจ้าหรือคริสเตียนแท้ถูกรับไปก่อนค่ะ ถูกรับไปก่อนวันคืนโหดร้ายที่จะมาถึงค่ะนะ แล้วจะเกิดการกันดารอาหาร ยุคกาลียุค 7 ปีค่ะ แต่ผู้เชื่อแท้ถูกรับไปก่อนนะคะ พี่น้อง ตรงนี้มาดูข้อ 17 ข้อ 17 กล่าวว่าเรากำลังจะทำให้น้ำท่วมโลก เพื่อทำลายสิ่งที่มีชีวิตทั้งมวลภายใต้ฟ้าสวรรค์ คือทุกสิ่งที่มีลมหายใจแห่งชีวิต ทุกสิ่งบนแผ่นดินโลกจะพินาศสิ้น พระเจ้าใกล้จะมาเร็วๆ นี้แหละ พระเจ้าบอกว่าให้ดูเหตุการณ์สมัยโนอาห์ที่น้ำท่วมโลกนะ แล้วมันจะเกิดขึ้นอีก โอเคค่ะ แบ่งปันแค่นี้ค่ะ คลิปใหม่เจอกันต่อไปค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ